มะเขือเทศช็อกโกแลต อยากให้ อุ๊ย อยากให้พวกเจ้าได้ลองกินมะเขือเทศพันธุ์นี้เด้ เฮ็ดจั่งใดพวกเจ้าสิได้กินพี่น้อง มะเขือเทศช็อกโกแลตเนี่ย พันธุ์ช็อกโกแลต เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์ราชินีนั่นแหละ แต่ว่า อั่น เป็นชื่อ อั่น ชื่อเพิ่นน่ะนะ จะบอกว่ามันหวานมันกรอบ เออ หวานกรอบอีหลีเดะพี่น้องบ่ได้ตั๋ว นี่แทบจะบ่มีรสส้มเลยเป็นมะเขือเทศที่แซ่บแรง อืม บ่ได้ตั๋ว อันนี้เรื่องจริง นี่ กินกับอันนี้ จริงๆกินเปล่าเปล่าก็แซ่บ แต่ว่าจะเอานี่มาลองกินกับ ลองเบิ่ง เป็นแบบซาวครีม เนี่ย ผู้ใดได้ลองแล้วเนี่ย บอกเลยจะติดใจซุคน เพราะว่ามันจะมีรสชาติหวานกรอบ อืม อืม หวานกรอบแรงพี่น้อง อืม อืม นัวแบบ ฉ่ำมาก ซาวครีม อื้อหือ อืม กินกับอันนี้แซ่บๆ มันมันนัวนัว อืม อืม แซ่บไหม บอกเลยว่าสวนนี้เท่านั้น สวนอื่นบ่รู้ เพราะว่ากินสวนนี้ซุปี เพิ่นจะมีพันธุ์สีเขียวเพิ่มขึ้นมา อันบ่ทันได้ลอง ไปมื้อเช้านี้มันหมด มันจะมีช็อกโกแลต แล้วก็ราชินีสีส้ม แล้วก็ อั่น สีเหลือง แล้วก็สีเขียว แต่สีเขียวน่ะหมด ก็เลยเอาช็อกโกแลตมา เพราะว่ามักกินช็อกโกแลต จริงๆแซ่บซุพันธุ์นั่นแหละ แต่ว่าช็อกโกแลตเนี่ย นัมเบอร์วัน อื้อหือ อยากให้ลอง อืม แซ่บแฮงกินกับซาวครีมแซ่บ อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม คนที่บ่มักกินมะเขือเทศเนี่ย คิดว่ากินได้นะ อืม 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 จิ้มนี่แฮ่งแซ่บเนาะ มันจะออกมันๆ อืม อืม กรอบมาก กรอบหวานมาก อื้อหือ อืม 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 แซ่บ